สวัสดีครับ คุณกำลังอยู่กับ Acoustic Thai dot net นะครับ ช่วงนี้เป็นช่วง Finger Trip นะครับเป็นเรื่องของการ snap กีตาร์นะครับ เอาวิธีการยังไงก็ได้ให้ให้มันเป็นเป็นลักษณะของ เหมือนกับมีมือเบสมานั่งเล่นคู่กับ
คอกับตัวเนี่ยมันจะเป็นจะต่อด้วยกาวนะครับ ทีนี้กีตาร์รุ่นใหม่ๆสมัยเนี้ย โดยเฉพาะตัวใหญ่
นั่นเองสวัสดีค่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อาจารย์
ค่ะ เป็นยังไงบ้างนะคะอ่าสำหรับวันนี้เนี่ยแขกรับเชิญของเราเป็นหนุ่มรูปหล่ออีกแล้วอ่า
อ่
ครับ
เรายังไม่เคยเอาผู้หญิงมาสัมภาษณ์เลยนะคะอาจารย์
า ตั้งแต่มานะ
ใช่
ผู้ชายสามเทปติดแล้ว
ใช่แล้วนะคะอ่ะสำหรับวันนี้นะคะคุณผู้ชมคะก็จะเป็นอีกหนึ่งศาสตร์นะคะในเรื่องของการดูดวงการทำนายดวงเดี๋ยวต้องให้อาจารย์ป๊อปเนี่ยบอกนิดนึงค่ะว่าศาสตร์ของอาจารย์นั้นคืออะไร
ครับ ศาสตร์ของผมก็คือโหราศาสตร์ไทยเนี่ยแหละฮะ แต่ว่าด้วยยุคสมัยมันเปลี่ยนไป
ค่ะ
ความไว ความรวดเร็ว หรือว่าความกระชับมันเข้ามาแทนที่
ค่ะ
ก็เลย ก็เลยเจาะดวงแต่ละคนเนี่ย แล้วหยิบยกตัวเลขออกมา มาใช้กับเบอร์โทรศัพท์
อืม
ใช้กับเลขบัตรประชาชน
ค่ะ
เพื่อที่จะพูดให้เร็ว ให้สรุป ให้มีความเข้าใจมากขึ้น
ค่ะอาจารย์
โดยที่ไม่เอารายละเอียดอะไรมากมาย ก็เลยกลายมาเป็นว่า ล่าเลขเนี่ย เราจะเอาแค่เบอร์โทรศัพท์บัตรประชาชนมาเล่าเรื่องราวในชีวิตต่างๆ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเราไม่ได้อธิบายออกมาว่ามันคือโหราศาสตร์ไทยนั่นแหละ
อืม ค่ะ
คนก็เลยคิดว่ามันเป็นศาสตร์ล่าเลข
อืม
จริงๆก็คือโหราศาสตร์ไทยนั่นเอง แต่เราหยิบยกเลขในดวงชะตาที่เราผูกของแต่ละคนเนี่ยขึ้นมาใช้งาน
ค่ะ อย่างวุ้งถามนิดนึงอย่างอย่างเบอร์โทรศัพท์เนี่ยมันเปลี่ยนได้แล้วมันจะช่วยในเรื่องของเอ่อการดำเนินชีวิตได้จริงๆเหรอคะอาจารย์
ฮะ ฮะ จริงช่วยได้นิดนึงฮะ เพราะว่าอย่างเช่นสมมุตินะฮะ อันนี้หลักวิทยาศาสตร์ล้วนๆเลยว่า ถ้าเรามีเลข
ค่ะ
ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด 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 เจ็ด
อืม
ทุกคนจะจำเราได้ภายในหนึ่งวินาที
อ่าจริงค่ะอาจารย์อันนี้จริง
นี่นี่คืออิทธิพลหลักที่เราจะอธิบายอ้างอิงแบบวิทยาศาสตร์ได้
แต่บุ้งอยากบอกคุณผู้ชมว่าบุ้งเชื่อเรื่องตัวเลขเพราะว่าบุ้งเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์มา
ฮะ ฮะ
อ่า
เพื่อ
ฮะ
เพื่อแบบว่าเขาบอกว่าการงานการเงินจะดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ย่แต่มีอีกหนึ่งอย่างที่เราเปลี่ยนไม่ได้นั่นคือเลขบัตรประชาชน
เพื่อการนี้ ใช บัตรประชาชน
ครับ เปลี่ยนไม่ได้
อันนี้เนี่ยแล้วเราจะมีวิธีการปรับหรือการเปลี่ยนยังไงบ้างคะอาจารย์
บัตรประชาชนนี่คือพื้นดวงชะตาเขากำหนดมาตั้งแต่วันที่เราเกิดจนวันตาย
ค่ะ
นะครับ จนอายุครบเราไปทำบัตรจนวันตายไม่สามารถเปลี่ยนได้ เลขแต่ละตัวความหมายแต่ละตัวเนี่ย
อืม
ก็ตามหลักโหราศาสตร์ไทยเหมือนกันอย่างเช่นเลขสองแปลว่าอย่างนี้
ค่ะ
เลขหกแปลว่าอย่างนี้ เลขหกแปลว่าความรัก เพราะฉะนั้นคนที่มีเลขหกอยู่ในสี่ตัวท้ายเนี่ยก็ต้องไปเกี่ยวข้องกับความรักและการเงินทั้งชีวิต อย่างเช่นทำธุรกิจเกี่ยวกับการเงิน
ค่ะ
ทำธุรกิจเกี่ยวกับความงาม ความรัก ขายเสื้อผ้าที่สวยงาม
ค่ะ อ
ถ้าเลขสอืงเลขเก้าแปลว่าความเมตตา
ม
ความที่จะต้องหมุนเงินหมุน เงินหมุนทองหมุนงานการตลอดเวลาก็จะต้องทำหลายๆอย่าง
เหมือน เหมือนอย่างนี้ใช่ไหมคะพอเรารู้บัตรประชาชนเนี่ยเราใช้ชีวิตให้มัน
ฮะ
ดีขึ้นได้จากการบอกของอาจารย์
อืม
ใช่เราเราต้องทำบุญเสริมถ้าเลขในบัตรประชาชนมันขัดแย้งกันอย่างเช่นเลขเป็นคู่ศัตรูกันเนี่ย
ค่ะ อืม
เราก็ทำบุญเอาทำบุญเกี่ยวคู่มิตรมาเสริมเลขที่มันขัดแย้งกันเลขเหล่านั้นน่ะมันก็จะกลายเป็นเลขที่ส่งผลกับชีวิตเราอย่างเช่นหนึ่ง
ค่ะ
สามแปลว่าความขัดแย้ง ใช่ไหมเราก็ใส่ห้าเข้ามาเราก็ทำบุญเกี่ยวกับห้าเลขห้าก็หมายความว่าเกี่ยวกับพระกับเจ้าเพราะฉะนั้นคนที่มีสาม
อืม ค่ะ
หนึ่ง หนึ่ง สามก็ทั้งทำบุญเกี่ยวกับพระเกี่ยวกับเจ้าทั้งชีวิตเพื่อให้สิ่งเหล่านั้นน่ะมันมาอยู่ในชีวิตเรามันก็อยู่กวนอยู่ในหม้อเดียวกันให้มันเป็นอาหารที่มีรสชาติอร่อยมันก็เข้ากันได้
ค่ะ อ๋อ ค่ะแล้วบุ้งขอถามนิดนึงก่อนอาจารย์จะมาดูเป็นหมอดูอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์ทำอะไรมาก่อนคะ
ฮะ ฮะ ผมเป็นนักดนตรีเป็นโปรดิวเซอร์เป็นนักแต่งเพลงอยู่ที่แกรมมี่ครับ
ดู
บริษัทแก
อ๋อ
ดูไม่ค่อยน่าเกี่ยวกับด้านโหราศาสตร์
รมมี่ ฮะ
อ่าใช่แล้วทำไม
เลยนะ
ฮะ
อยู่ๆถึงจับพลัดจับผลูมาเอ่อดูโหราศาสตร์ได้คะอาจารย์
อืม มันมีมันมีเหตุการณ์พลิกในชีวิตคือว่ามันทำแล้วมันไม่ค่อยรุ่งทั้งทั้งที่เงินเดือนก็ดีอะไรก็ดีแต่มันมันตันมากคนอื่นเข้าไปกันหมดแล้วเราก็ยังอยู่ที่เดิมแล้วเราก็
ค่ะ อืม
งานก็น้อยลงน้อยลงทีนี้เราก็มาดูเราก็เชื่อเรื่องนี้อยู่แล้วเพราะเราเราชอบเรื่องพระไตรปิฎกอ่านอะไรพวกนี้อยู่แล้วเราก็คิดว่ามันมันเป็นสถิติที่มีเรื่องเรื่องอ้างอิงขึ้นมาเราก็ไปหาพี่คนหนึ่งที่เป็นนักร้องนักดนตรีเหมือนกันแต่ว่าเขาเขาสนใจด้านนี้เขาก็ผูกดวงเรา
ค่ะ ค่ะอาจารย์ อืม ค่ะ ค่ะ
อืม
ปรากฏว่าดวงเราเนี่ยมีพระเกศกุมรักเราก็ไม่รู้หรอกพระเกศคืออะไร
อ่า ค่ะ
อืม
รู้ตอนหลังนั่นคือเลขเก้าพระเกศกุมรักเขาบอกว่าคนที่มีพระเกศกุมรักมักจะมีชีวิตที่แปลกกว่ากับคนอื่นอย่างเช่นทำงานด้านนี้มันไม่ขึ้นหรอกต้องไปทำอีกด้านหนึ่งทำอีกด้านหนึ่งต้องไปทำอีกด้านหนึ่งคือจะหมุนชีวิตจะหมุนเวียนไปเรื่อยๆ
ค่ะอาจารย์ ค่ะ อืม
เหมือนเหมือนเขาบอกว่าคนเกิดแบบเนี้ยดวงชะตาเขาครอบมาให้เป็นหมอดูถ้าทำ
พระเกศอ่ะ
อืม
อาชีพอื่นจะไม่รุ่งเรือง
อ่า
อ๋อ
ใช่ใช่
จะต้องมีปัญหาตลอดเวลา
ชีวิตต้องพลิกผันตลอดเวลา
ค่ะ อืม
เราก็เลยมามามาลองเรียนดูปรากฏว่าเรียนไปเรียนมามันเข้าใจ
ค่ะ
มันเข้าใจแล้วประกอบกับมันเข้าใจหลักวิทยาศาสตร์มันเวลาเรียนเราจะรู้เลยว่ามันมีหลักสถิติเข้ามาเกี่ยวข้องสถิติคือวิทยาศาสตร์ไม่สามารถมีใครเถียงเราได้แล้วก็หลักเหตุผล
ค่ะอาจารย์ อืม ค่ะ
ตอบถามตอบถามตอบอันนี้ก็ไม่มีใครเถียงได้เพราะมันแน่จริงเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันชัดเจนดีต่อไปก็เป็นหลักเกี่ยวกับพวกพิธีกรรมอันนี้เริ่มเริ่มเข้ามาเรื่องลึกลับแล้ว
อืม ค่ะ
ก็สามารถตอบคำถามได้อีกเพราะว่ามันมันเราเรียนขั้นต้นมามันตีเป็นวิทยาศาสตร์อยู่แล้วเราก็เลยศึกษาจริงจังเราเชื่อว่ามันใช้งานได้ช่วยชีวิตเราได้จริงๆจากประสบการณ์ที่เราใช้กับมันมา
อ๋อ ค่ะแล้วอาจารย์ทำอาชีพตรงนี้เป็นหมอดูมานานเท่าไหร่แล้วคะ
ครับ เกือบสิบปีแล้วครับ
โอ้เกือบสิบปีแล้ว
เกือบสิบปีแล้ว
แต่แต่อาจารย์จะไม่ค่อยบอกใคร
นะคะ อ่า
ผมไม่ค่อยบอกใครเพราะว่าผมอืม
เพราะว่าอาจารย์หนึ่งคืออาจารย์ทำงานกลางคืน
ค่ะ
ใช่
เสร็จแล้วถ้าเกิดดูเวลากลางคืนเนี่ยบางครั้งอ่ะด้วยด้วยลักษณะวิธีการหรือว่าการพูดคุยกันอ่ะมันจะทำให้ดูเหมือนแบบ
ฮะ สังคมอืม
ไม่ให้เกียรติ
ครูบาอาจารย์อย่างเงี้ย
ครูบาอาจารย์อะไรอย่างนี้
อ๋
อืม
โดย
อ
ไม่ไม่ค่อยมีใครรู้
ประมาณหนึ่ง
ค่ะอ่ะเดี๋ยวให้งั้นอย่างนี้ละกันค่ะอาจารย์ค่ะเดี๋ยวเราจะให้อาจารย์ดูเบอร์โทรศัพท์ของอาจารย์มายาละกันว่า
ฮะ ครับ ครับ อ่า
เบอร์โทรศัพท์ที่ตอนนี้อาจารย์มายาใช้อยู่นั้นนะคะเป็นยังไงบ้าง
ฮะ
อ่าศูนย์
เบอร์อาจารย์
ศูนย์เก้าสามค่ะแปดแปดเก้าศูนย์สามเก้าเก้าค่ะ
อ่า
ศูนย์เก้าสามอะไรนะคะอาจารย์
แปดแปดเก้า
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 ศูนย์สามเก้าเก้าค่ะ
ศูนย์สามเก้าเก้าค่ะอาจารย์
อ่า เบอร์นี้ก็เหมาะเหมาะกับหมอดูอยู่แล้วนะครับแต่ว่าแต่ว่าด้วย
ค่ะ
ไม่รู้ว่าวิถีชีวิตของอาจารย์มายาเนี่ยใช้ด้านนี้ด้านเดียวหรือเปล่าเพราะเลขพวกนี้มันเป็นเลขคู่ขัดแย้งกันหมดเลย
ค่ะ
มีแปด สองตัวมีเก้าเนี่ยแปลว่าพวกเวทมนต์คาถา พวกเกี่ยวกับสิ่งลี้ลับ แต่แปดกับเก้าเนี่ยข้อเสียของมันคือว่าชีวิตเนี่ยจะเจอคนเห็นแก่ตัวทั้งชีวิตไล่มาตั้งแต่ญาติพี่น้องเพื่อนฝูงเมื่อ
อืม
อือฮึ
เหมือนกับว่าเห็นแก่ตัวกับเรา
อ่า
แล้วแถมเวลาเราพูดอะไรไปคิดอะไรไปเนี่ยคนก็จะบอกว่าเราเห็นแก่ตัวทั้งทั้งที่เจตนาเราจะเป็นอีกแบบหนึ่งแปดกับเก้าราหูมันตัวพลิกผันตลอดเวลาดีเป็นร้ายร้ายเป็นดี
อ่า อ่าฮะ อ่าฮะ
นะส่วนเก้าสิบ เก้าสิบเนี่ยมันแปลว่าพวกมีเซนส์อยู่แล้วพวกเกี่ยวกับพวกผีพูดผีปีศาจเพราะศูนย์เนี่ยมันต้องตีว่าพูดผีปีศาจมันไม่ใช่พูดด้านดีแต่เพิ่นมีเก้ามาเสริมก็ถือว่าโอเค แต่ด้วยด้วยตัวนี้มันมีเก้า สองตัวเนี่ยเก้า เก้า แปด เก้า เก้าเนี่ยมันแปลว่าชีวิตต้องเจออะไรพลิกผันตลอดเวลา
อืม
แต่ถ้าเจอเนี่ยถือว่าดีแต่ถ้าไม่เจอเนี่ยถือว่ามันขัดแย้งกับเบอร์โทรศัพท์
อืม อื
เขาถึงมาว่าถ้าเรามีใช้เบอร์แบบไหนให้ทำตามดวงให้ทำตามเบอร์นั้นแล้วมันก็จะขึ้นไปเรื่อยๆพลิกผันตลอดเวลา
ม พลิกผันแบบว่าเคยเคยชอบผู้ชายไปชอบผู้หญิงอะไรอย่างนี้
ก็อันนี้ก็สุดแท้แล้วแต่
<laughs> อันนี้สุดแท้แล้วแต่อาจารย์นะคะ
<laughs> อันนี้มุกอันนี้มุกนะคะ
อ่าแล้วแต่ พลิกจากอ้วนกลายเป็นผอมก็ได้จากผอมกลายเป็นอ้วนก็ได้
โอ้ยอันนี้อันนี้อันนี้โอเคนะคะ
อ่า
จะพยายาม
อันนี้พูดเล่น
อันนี้
โอ้ยพูดเล่น
อันนี้ไม่
อ่าพูดเล่นโอเคครับก็ดวงถ้าถ้าจะใช้ด้านโหราศาสตร์ด้านเดียวเนี่ยถือว่าอันนี้ดีแต่ห้ามโทรคุยเรื่องอื่นเด็ดขาดเบอร์นี้ คุยแล้วมีแต่ปัญหา
ตายแล้วที่ว่าไม่ค่อยมีนี่เพราะอย่างนี้
อ่
มีปัญหาหมดเพ
นี่
า
ราะว่ามันมันเป็นเรื่องของศาสตร์ลึกลับอย่างเดียวคนที่มีแปดแปดเก้าเก้าศูนย์เนี่ยถ้าไม่ทำงานด้านลึกลับไม่เป็นมูลนิธิหมอผ่าตัดพวกเก็บศพน่ะก็เป็นหมอดู
อืม
ถ้าไปใช้กับชีวิตแห่งความรักเบอร์เนี้ยไม่มีทางมีมีมีความรักคือแบบมีความสุขได้เด็ด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหลังไมค์ขอเบอร์ใหม่
ขาด อันนี้ควรเปลี่ยนควรใช้ด้านหมอดูอย่างเดียวก็เหมาะแล้วล่ะเหมาะแล้ว
ครับผม
ค่ะอาจารย์แล้วถ้าเกิดว่าเออของบุ้งแล้วกันเนาะ
ครับ ครับ
ของบูเราเป็นบัตรประชา
ขอดูของเบอร์เบอร์นะ
บัตรประชาชนหรือว่า
อ่าบัตรประชาชน บัตรประชาชนบุ้งคือสองเก้าสองสี่อาจารย์ลงท้ายสี่ตัว
อ่า อันนี้ก็ คือพื้นดวงทั้งชีวิตเลย คนที่มีสองเก้าเนี่ยอันดับแรกชีวิตเกิดมาต้องช่วยเหลือคนไม่ว่าเราจะมีเงินมีทองไม่ยากจนแค่ไหนเนี่ยเราต้องช่วยเหลือคนไล่ตั้งแต่ญาติพี่น้องที่บ้านมันต้องมีเราต้องมีการช่วยเหลือทั้งทั้งที่เราจะเต็มใจหรือไม่เต็มใจ
ค่ะ อืม
มันต้องมีเหตุให้ต้องช่วย
ค่ะ
นะครับส่วนสองสี่เนี่ยตบท้ายดีแสดงว่าอายุตั้งแต่ครึ่งชีวิตไปแล้วเนี่ย จะจะขึ้นไปเรื่อยๆแล้วเพราะว่าสองสี่มันดาวคู่มิตร
ค่ะ
แต่ที่รวมกันเป็นห้านั่นก็หมายความว่าขอโทษรวมเป็นหกก็หมายความว่า จะดีได้จะอะไรได้เนี่ยทำธุรกิจได้มันก็ต้องมีการเอาเงินไปลงทุนอยู่ดีไม่ใช่ว่าดีดวงดีดวงดีแล้วจะได้เงินมานั่งเฉยๆได้เงินไม่ได้ต้องออกตัวเองก็ต้องออกมาทำงาน
อืมก็ต้องทำงาน
แต่หมายความว่าต้องนึกถึงบางคนที่เอาเงินไปลงทุนทำงานแต่เขาไม่ได้ดี แต่ดวงเรามันดีมันต้องทำแบบนี้ถึงดี
ค่ะ อ๋อ โอเค
นะครับอันนี้เราดูพื้นดวงคร่าวๆ
ค่ะโอเคนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ครับ
แล้วตอนนี้เนี่ยอยากจะถามอาจารย์นิดนึงว่ามีเลขอะไรบ้างไหมที่สมมติว่าคุณผู้ชมนั่งดูอยู่เป็นเลขลงท้ายเบอร์โทรศัพท์ก็ได้สักสี่ตัวเผื่อว่าจะเป็นแบบว่าดี
ครับ
เอางี้ดีกว่า
แบบโดยรวม
อ่า
ถ้าอยากรวยควรจะลงท้ายด้วยเลขอะไรอ่ะ
ๆอ่าค่ะอาจารย์
เรื่องถ้าคำถามนี้มันใหญ่มากเพราะว่า ตอนนี้ดาวจรบนท้องฟ้าเนี่ย ดาวหก กับดาวห้าเรียกว่าดาวศุกร์กับดาวพฤหัสเนี่ยมันอยู่รวมกันในราศีกรกฎเพราะนั้นคนราศีกรกฎมีโอกาสรวยมีโอกาสได้เงินก้อน
อืม
มันต้องแล้วแต่ราศีด้วย
อ
อ๋อคือคือว่า
ถ้าเป็นเบอร์โทรืศัพท์
ม
อืม
แม้ถ้าเป็นคนราศีกรกฎนะแล้วมีเลขห้าเลขหก
อืม
ก็ถือว่าโปเช่เลยดีทุกด้านดีทุกประตูแต่ถ้าเป็นคนราศีอื่นเกิดวันอื่นแล้วในเบอร์โทรศัพท์ตอนนี้มีห้ามีหกแล้วในเลขบัตรประชาชนมีหกหรือห้าตัวตัวหนึ่งก็ถือว่าปีนี้
อ๋อ
หนึ่งปีสองสามปีเนี่ยถือว่าโอเคมากมีโอกาสมีเงินก้อนมีโอกาสรวย
งั้นงั้นต้องให้อาจารย์บอกเป็นราศีดีกว่าว่าอะราศีเนี่ย ปีเนี้ยราศีไหนควรระวังตัว
ปีนี้ราศีที่ควรระวังตัวคือราศีธนู
ค่ะ
ราศีธนูก็ต้องระวังเรื่องการ บาดเจ็บล้มตายของญาติพี่น้องแล้วก็ของตัวเองเกี่ยวกับการเจ็บป่วยถึงขั้นร้ายแรงอุบัติเหตุร้ายแรงนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ราศี สิงห์
อือฮึ
อืม
ราศีสิงห์เนี่ยปีหน้าก็ดีแล้วแต่ปีนี้ก็ล้มลุกคลุกคลานนิดนึง
ค่ะ
นะต้องระมัดระวังคนราศีสิงห์ปีนี้ไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องโลงศพเยอะๆบริจาคเลือดแล้วก็ทำบุญเกี่ยวกับพระกับเจ้าที่เจ็บไข้ได้ป่วยก็ถือว่าฟาดจะฟาดเคราะห์ได้
อื
ค่ะ
นะครับ
มก็คือหมายว่าถ้าปีนี้แต่ถ้าเลยวันเกิดไปแล้วก็ถือว่าหลุดปีถูกไหมคะ
คนราศีสิงห์ต้องให้ถึงพฤษภาหน้าไปก่อนถึงจะดี แต่กรกฎเนี่ยดีไปสามปีเลย
อ๋อ ค่ะ
อือฮ
ราศีกรกฎนะ
ึ
อืมโอเคนะคะอันนี้เนี่ยก็เป็นเอ่อดวงชะตาแบบคร่าวๆแล้วกันนะคะสำหรับช่วงหน้าค่ะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวเรานะคะจะมาพูดคุยค่ะเกี่ยวกับบันทึกลึกลับที่อาจารย์ป๊อปของเรานั้นนะคะได้เคยไปเจอมามาเล่าให้กับคุณผู้ชมได้ฟังกันด้วยนะคะยังไงตอนนี้เดี๋ยวเราไปพักเบรกกันก่อนกลับมาพบกันช่วงหน้าค่ะ
ครับ อ่าคร่าวๆ